คือตอนนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย ไม่ได้อกหัก ไม่ได้คิดถึงใคร ไม่ได้รอคอยใครกลับมา ถามว่าเหงาไหมก็เหงาแหละ แต่ก็จะไม่เอาความเหงามาเป็นข้ออ้างแล้วอยากมีแฟนอะไรเงี้ย อยากมีแฟนตามเพื่อน อยากมีแฟนเหมือนคนอื่นเขาหรือว่าโสดนานแล้วตัวเองต้องแบบหาแฟนได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะมีอีกทีก็ขอแบบดูนานๆ ถ้าไม่ใช่ก็คงยอมโสดแบบนี้ตลอดไป
รังสิตมันไล่อีหยังก่อนมึงบ่ได้พ้ออุดรซื่อๆดอกเออมึงจัง
หัวใจไม่ได้ล็อก อินบ็อกซ์เข้ามาได้ หน้าตาอย่างเจ้าอะต้องได้แฟนเฒ่าอย่างข้อย
จะเก็บความบริสุทธิ์ไว้ทำไม ไปสมัครงานที่ไหนเค้าก็รับแต่คนมีประสบการณ์